สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่ทำง่ายที่สุด ในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันนะคะ วันนี้เราใช้ผักไฮโดรโปนิกค่ะ เราใช้ในส่วนของต้นเรดโอ๊กนะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่ด้วย เบกกิ้งโซดา 15 นาทีนะคะ แล้วล้างอีกครั้งค่ะ เพื่อล้างสารพิษนะ ส่วนที่2ปูอัดค่ะ ก็ตามที่เราหาได้ตามท้องตลาดได้เลย ส่วนต่อมาเป็นส่วนของ แผ่นแป้งเวียดนามนะคะ แผ่นแป้งนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ สามารถนำมาทอดก็ได้นะ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำลุยสวนกันค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มเราจะไม่ทำเองนะ เราจะทำในส่วนของการผสมซีฟู้ด นะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ ซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้ม นะคะ ของเนื้อย่างเกาหลี หรือหมูย่างเกาหลีก็ได้ ย้ำนะคะ ต้องเป็นหมูย่างหรือเนื้อย่าง ถ้าสมมุติว่าเป็นรสชาติอื่นเนี่ย รสชาติจะไม่ค่อยเหมือนก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเท่าไหร่นะ แล้วเราก็จะใช้แครอท แล้วก็ แตงด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนี่ค่ะ เราไปลวกในส่วนของปูอัดก่อน บางคนบอกว่าสุกแล้วนะคะ สามารถทานได้เลย แต่ส่วนตัวเห็นว่าควรจะ ทำให้สุกก่อนนะคะ อาจจะทำให้สุกประมาณนึงนะ เพราะว่าเราต้มนานเกินไปเดี๋ยวปูอัดจะเละ ไม่อร่อยนะคะ นะ เท่านี้น่าจะโอเคแล้วเนาะ นะคะ อยู่วางไว้น้ำเดือดประมาณ 5 นาทีนะคะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนต่อไปเดี๋ยวเรามาหั่นแตงกวากันค่ะ แล้วก็แครอทเนาะ บางคนนะคะ หรือว่าบางครั้งเราจะเห็นว่าเขาจะใช้ทั้งเปลือก แต่เราไม่ใช้เปลือกเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ แตงมางวดนี้ เปลือกจะแข็งนิดนึง เราก็จะฝานเปลือกให้หมดนะคะ แล้วก็จะหั่น ตามขนาดที่เราชอบนะคะ แล้วก็แครอทที่เราหามาได้นะคะ วันนี้ ก็จะ นำมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เพื่อจะง่ายต่อเวลาที่เราห่อแล้วก็เวลาที่เราทานนะ หั่นเรื่อยๆไปแบบนี้เลยค่ะ บางทีนะคะ แครอทบางทีอาจจะแข็งไปนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะ เคี้ยวยากนะ บางคนที่อาจจะมีเด็กเล็กๆ หรือว่าอาจจะดัดฟันอย่างนี้ก็อาจจะต้องใช้ ขนาดที่เล็กลงนิดนึงนะคะ ต่อไปก็หั่นแตงกวาค่ะ ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ อันนี้คือส่วนของผักเนาะ แล้วก็อันนี้ในส่วนของแป้งนะคะ แผ่นแป้งเนาะ แผ่นแป้งเวียดนาม อันนี้ก็เป็นในส่วนของปูอัด แล้วก็ถาดสำหรับใส่ นะคะ ก็นำแผ่นแป้งนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ เน้นย้ำว่าให้แช่ทีละแผ่นนะ ใส่ในถ้วยเดียวกัน แต่ว่าให้ใส่ทีละแผ่น อย่าใส่รวมกันไปหมดทีเดียว มันจะทำให้แผ่นแป้งเหนียวติดกัน แล้วก็ดึงออกยาก แล้วก็ในที่สุดก็ขาดนะคะ ดังนั้นเนี่ยควรจะแยก ใส่ลงไปทีละแผ่นนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันเวลาที่เราแช่น้ำนะคะ นำส่วนผสมส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ มาใส่ลงไปในตรงกลางแผ่นแป้งแล้วก็ห่อแบบนี้เลยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องขออภัยเพราะเราทำทานเองเนาะ ในส่วนของใครที่ต้องการที่จะทำขายแนะนำให้ตัด นะคะ เป็นสองส่วนนะ ก็คือตัดตรงกลาง ก็จะทำให้มีสีสันที่สวยงามมากขึ้นนะคะ อันนี้ต้องขออภัยเราทำทานเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะทำทานเอง ผักผลไม้ที่เรามีนำมาทำเอง จะบอกว่ามันได้สุขภาพพอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมภายในครอบครัวด้วยเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแผ่นแป้งที่เรามีค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มเนาะ เราจะใช้ น้ำจิ้มซีฟู้ด1ส่วน ต่อน้ำจิ้ม เนื้อย่างนะคะ หรือหมูย่างเนี่ย ประมาณ2ส่วนนะคะ ก็จะได้รสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดีนะ แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มทำเองอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าเนาะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่ เราผสมรวมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนลักษณะแบบนี้ก็จะให้รสชาติที่เราชอบ เป็นผักผลไม้ที่เราชอบ ถ้าเกิดว่า เราทำทานเองนะคะ เราทำทานเอง เราสามารถที่จะหาผักที่เรามีมาใส่เติมเข้าไปได้เลยนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนจาก ปูอัดไปเป็นไข่ก็ได้ ไปเป็นกุ้งก็ได้ ไปเป็นหมูยอก็ได้ ก็อะไรก็ได้ที่เราสามารถหาได้แล้วมาทำทานง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ